สวัสดีครับ ลูกกลุ่มทุกคน ผมแอดมินแชมป์เองครับ วันนี้เราก็ยังมีเรื่องเล่าผีเหมือนเดิม เป็นประสบการณ์ผมเอง <laughs> ผมไม่รู้จะประสบการณ์ใครมาเล่า ก็ถ้าประสบการณ์ผมหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้ฟังเนาะ ครับผมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมเอาวิวนี้ มันไม่ดูไม่หลอนเลยใช่ป่ะ ตามจริงผมจะเอาวิวป่าด้านหลังมืดๆ แต่ผมไม่เอา เพราะว่าตอนแรกที่ถ่ายก็เทคแรกเลยนะครับ โปรแกรมจับไปหน้าทำงานครับ ไม่ คือมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น โปรแกรมจับไปหน้าจะทำงานได้ยังไง แล้วมันทำงานแล้วมันทำงานค้าง ผมก็เลยไม่ถ่าย <laughs> ก็เลยเปลี่ยนลบใหม่แล้วมาถ่ายตรงนี้แทน เป็นวิวนี้แทน ครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เอาล่ะผมจะเริ่มเลยแล้วกัน ผม ตอนแรกผมให้ทุกคนทายอายุผมใช่ป่ะครับ ให้ฟังเพลงเก่าแล้วมาทายอายุผม ว่าผมอายุเท่าไหร่แล้วฟังเสียงเมื่อวานนี้อายุผมเท่าไหร่ ครับผมผมจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเดือนกรกฎาคมนี้ ครับผมจะครบ ยี่สิบห้า ปีเดือนกรกฎาคมนี้ ครับแต่เราจะย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อนเรื่องเล่า ผมไปสมัครเข้าเรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น ผมไม่บอกแล้วกัน ไม่บอกชื่อสงวน เอ่อ วันที่ไปถึงวันแรกวันที่ไปสมัคร ผมไปกับพ่อสองคน ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงใบไม้ร่วง โห ผมนึกว่าประเทศเกาหลีใบม่วง ใบสีเหลืองเต็มถนนต้นสนตั้งสองข้างทาง พอผมลงจากรถ ผมลงจากรถ สิ่งแรกที่เข้ามาเลยกลิ่น บวกกับลม ฟูบ ฟูบหนึ่ง เป็นกลิ่นเหม็น ผมก็มองหาละ มีหนูตายหรืออะไรตายหรือเปล่า หรือกลิ่นที่หมา ผมก็เหลียวมองหา มันก็ไม่เจอ สักพักผมเห็นเส้นอะไรสักอย่าง เส้นเป็นเส้น เป็นคล้ายๆ ผมบอกมันเป็นเส้นอะ จะบอกว่าเส้นผมหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเป็นเส้น เส้น เป็นเส้นสีดำลอยผ่านหน้า อ่ะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ปีหนึ่งผมอยู่อย่างปกติก็จะมีเรื่องกันไหม ก็มีเรื่องลงเรื่องเล่ากันบ้าง ปีหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ รู้สึกว่ามาเจอมากๆก็ตอนขึ้นปีสอง แต่ไอตอนที่เจอมากๆนี่เดี๋ยวผมไปเล่าทีหลัง ผมจะเล่าตอนนี้ก่อน ครั้งแรกที่แบบจังๆเลย เอาแบบจริงจังเลยนะ เต็มๆเลยนะ เป็นครั้งแรกเลย ผมเป็นคนท้าเขาเอง เอางี้ เอางี้ ย้อน ย้อนความก่อนกลับไปปีหนึ่งแล้วกัน ผมไม่เคยเจอจังๆนะ แต่ผมมองขึ้นไปบน อ่า มันไม่ใช่ฝ้า มันเป็น มันจะเรียกว่าฝ้าก็ได้ เออ เป็นฝ้า เป็นฝ้าห้อง ผมมองขึ้นไป เป็นหน้าคนครับ อ่า แต่ผมก็ไม่คิดอะไรมาก จนมาปีสอง ตามที่ผมบอกว่าผมเป็นคนท้าเขาเอง อ้อ หอพักผมที่ผมพักไม่ใช่เป็นตึก เป็นตึกเหมือนหอพักทั่วไป มันจะเป็นคล้ายๆบ้านหลังเล็กๆ เป็นห้อง แปลว่าหลังหนึ่งมีสองห้อง และเรียงกันไปเป็นรูปตัวยู ผม อ่า ผมจะเริ่มเล่าเนาะ ผมไปท้าเขายังไงงั้นเหรอ รู้จักวิธีการเห็นผีกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางลอดใต้วางขา เล่นผีถ้วยแก้ว เอาดินจากเมมหรือจากหลุมศพมาป้ายตา ก็หลายอย่างอยู่ แต่วิธีการของผมง่ายๆครับ จุดธูปและปักหัวธูปกับหัว ปักหัวธูปกับหัว คือเราจุดมันจะไอ้ตรงแดงๆนะครับ ตรงหัวแดงๆเราปักกับหัว ไม่ใช่ตรงก้านไม้ครับ เราปักกับหัว ผมปักกับหัวผมว่าถ้ามันมีจริง ถ้ามีจริงๆเป็นตัวเป็นตนนะ โผล่มาเลย อยากเห็น อ่า อ่า ท้า ท้า วันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ แล้วก็มีนักเรียนบางส่วนกลับบ้าน แล้วก็บางส่วนวันนั้นมีหมอลำอยู่ใกล้ๆวิไล ก็คนก็ไปดู มันก็เหลืออยู่บางส่วนใน ในโซน ในโซนมันก็เหลือบางส่วน ถามมันก็ไม่เยอะนะ ก็พูดว่าบรรยากาศร้อนได้ไหม ก็ร้อน หลังจากผมท้าเสร็จผมก็เข้าไปนอนในห้อง ผมจำไม่ได้ว่าว่าเวลาเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะดึกพอสมควร มีเสียงเคาะประตูห้อง สามครั้ง ป๊อก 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 ผมก็เดินไปเปิดประตู เพราะผมคิดว่าคงจะเป็นรุ่นน้องผมกลับมา ไปเปิดก็ไม่เจอใคร อ่ะ ครั้งที่สองมาเคาะอีก ผมไปเปิดก็ไม่เจอใคร เอาสิ มึงอยากเล่น มึงอยากแกล้งกูใช่ไหม รุ่นน้องเนี่ย โอเค ผมก็ยืนรอหน้าประตูเลย พอปุ๊บผมเปิดปั๊บ ป๊อก ป๊อก สามครั้ง ผมเปิดเลย ไม่เจอใคร ผมเดินออกไปหน้าห้อง เฮ้ย ถ้ามึงจะกวนกูนี่ กูขอร้องเถอะ ให้ดูเวลาหน่อยเฮ้ย นี่มันดึกแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับ เออ งั้นมึงก็นอนนอกห้องแล้วกัน ผมหันหลังกลับ กำลังจะกลับเข้าห้อง เสียวสันหลังวาบเย็นวูบ ผมหันหลัง ผมเลยหันหลังกลับไปได้ทันที หันหลังกลับทันที ไม่มีลม ผมคิดในใจกูเสียวสันหลังได้ไง มีเสียงคักขึ้นมา เป็นเสียงผู้หญิง อยากเห็นไม่ใช่หรอ ผมหันซ้าย หันขวา มองขึ้นข้างบนเห็นปลายเท้า มองขึ้นไป บนต้นไม้ เขาไม่ได้นั่งตรงกิ่ง ไม่ได้นั่งตรงก้าน มันเป็นกิ่ง เล็กๆที่คนธรรมดาไม่สามารถนั่งได้ แต่นี่ชุดสีขาว ผมยาว แล้วก็พูดมาว่า อยากเห็นฉันไม่ใช่หรอ แล้วจากนั้นผมก็ น่าจะสลบไป มาตื่นอีกทีนึง ตอนลูกน้องมาถึงแล้วก็ปลุกผมว่าพี่มานอนเลยนอกห้อง พอผมตั้งสติได้ผมก็บอกมาให้รีบเข้าห้อง แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้ ครับผมเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้จะมาเล่าเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ ครับผมโชคดีครับ